รอให้เขากินในปากให้หมดก่อน <laughs>
ขอกินต่อ
เขาหิวเขาหิว หนูจะหนีทำไม <laughs> อย่าไปกลัวสิลูกหล่นหมดแล้วนะเห็นเปล่า
สวัสดีค่ะ พี่นอร์ทค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันเกิดของพี่นอร์ทค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ พี่นอร์ทอายุ 9 ขวบแล้วค่ะ วันนี้นะคะ พี่นอร์ทนะคะ ก็จะมาทำบุญที่วัดหัวกระบือกันค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเนาะเดี๋ยวพี่นอร์ทนะคะ จะเอาบุญไปฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ไปทำบุญกันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้วันเกิดพี่นอร์ทนะ ก็จะพาพี่นอร์ทมาไหว้พระนะคะ เห็นไหมมันกินกันใหญ่เลย <laughs> เยอะมาก
น่าจะหิวมากๆ
น่าจะหิวเลยใช่ไหม อ่ะไปทำบุญกัน ที่วัดหัวกระบือนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อโตนะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ใน อุโบสถนะคะนุ่งค่ะไปไหว้พระตรงนู้นกันค่ะพี่นอร์ท ไปไหว้พระตรงนู้นก่อน
น้ำแดงเต็มเลย
อันนี้ค่ะใส่บาตร อ่ะทำบุญ เอาเงินใส่ไปใน
นี่ค่ะ
ไป หยิบดอกไม้ธูปเทียน ตอนนี้พี่น้อยก็กำลังจะเข้ามาไหว้หลวงพ่อโตนะคะ ที่วัดหัวกระบือนี้นะคะ ก็จะมีหลวงพ่อโตนะคะ อยู่ที่วัดประจำแห่งนี้ด้วยนะคะ โอเค
เดี๋ยวพี่น้านะคะขอเสี่ยงเซียมซีกับหลวงพ่อโตก่อนนะคะ เพราะว่าอยากให้ ชีวิตดีๆมีความสุขนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลย ไม่ใช่แล้ว เลข8ค่ะ มาแล้วเลข8
ใส่เข้าไปเลยค่ะ
แบบซ้ำๆนะคะ เราดูกันเลขอะไร เลข2โอเค
อีกตัวหนึ่งไหม
ก็ได้
<laughs>
2
เออไม่ได้แล้วแหละคงได้แค่สองตัวแหละ
ใช่
<laughs> โอเค
หมดเลย
หลวงพ่อโตให้แค่สองตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม โอเคไหว้พระอีกทีหนึ่งค่ะลูก ไหว้พระกราบพระค่ะ อืม โอเคเดี๋ยวพี่นอตจะเอาทำบุญให้กับกระบือของเรานะคะก็เดี๋ยวเราซื้อหญ้าไว้แล้วไปเลยเอาไปป้อนให้เขาเลยนะยกไหวเปล่า ยกไปอย่างนั้นละค่ะเออ ไปเลยไปป้อนเขาเลยนะ ถือดีๆร่วงหมดแล้วเนี่ย อ่ะ ป้อนเขาเลยลูกป้อนเขาเลยเขาเดินมากินแล้วไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัว รอให้เขากินในปากให้หมดก่อน <laughs>
ขอกินต่อ
เขาหิวเขาหิวหนูจะหนีทำไม <laughs> อย่าไปกลัวสิลูกหล่นหมดแล้วเห็นเปล่า ใจเย็นๆใจเย็นมันไม่กัดหรอกค่ะ <laughs>
โอ้โหดึงไปเลยอ่ะ
นี่น้องวัวน้องวัว
น่ารัก
เห็นไหมตกกับพื้นเต็มเลยเห็นเปล่า <laughs>
เมื่อกี้บัวมันดึง
กระชากเลยใช่ไหม
ใช่
อ้าวไม่พอละ <laughs> มากินในนี้แล้ว
<laughs>
นี่หนูไปเก็บอยู่ที่พื้นนี่ยกให้มัน เก็บนั่นแหละค่ะ
ยังเลยได้นะก็ดีสิโหยไม่ได้เลย
นั่นแหละช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อย
ถูกหวยไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้เขาให้มันให้มันต่อ ให้มันส่งต่ออ๋อมันผ่านส่งเหรอ แบบไม่ใช่มันเป็นงานมันเป็นว่างงาน
<laughs> กลัวอย่าวิ่งหนีมันสิ นู่นเอาไปให้ตัวอื่นด้วยเอาไปให้ตัวที่อยู่ข้างในด้วยเก็บนี่เก็บอันนี้ก่อน กวาดกวาดไปเสียดายเสียดายลูก ไป ป้อนตัวที่อยู่ในคอกหน่อย ป้อนตัวที่อยู่ในคอกหน่อย <laughs>
มันกินหรือเปล่า
กิน มาแล้วมาแล้วอ๋อตัวนี้ก็ป้อนได้ค่ะลูกตัวนี้ก็ป้อนได้ค่ะนี่ลูกวัวลูกวัว นั่นแหละค่ะมันไม่หลุดออกมาเขาผูกเชือกมันเอาไว้อยู่ ปล่อยเลยปล่อยเลย ไปล้างมือค่ะนี่ล้างมือฟอกสบู่ตรงนี้
วันนี้นะคะพี่นอนะคะก็มาทำบุญไหว้พระแล้วก็ให้อาหารน้องวัวแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะวันเกิดตรงกับพี่นอร์ทวันนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่นอร์ทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย วัดหัวกระบือ